ป๋าแหง็มเมื่อวานป๋าแหง็มเนี่ยครับพูดถึงเรื่องของคำว่า Thailand 4.0 เรื่องของ Startup นะฮะเรื่องของประชารัฐคำนี้ถ้าเป็นชาวบ้านอาจจะเข้าใจยากไปสักหน่อยป๋าแหง็มบอกว่าวันนี้จะอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจไปติดตามพร้อมกันครับ
เอาคำว่าSTART UP กันก่อนนะครับ เป็นคำพูดที่ใช้เรียกบริษัทที่เกิดขึ้นใหม่ โตไว ร่ำรวยมีอนาคต อย่างเช่น บริษัทอาลีบาบา อันดับหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ไงล่ะครับ ส่วนคำว่า Thailand Model Version 4.0 และสังคมประชารัฐ โอ้ย ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของไทยไปที่ไหนก็พูดคำนี้แหละครับ Thailand Version 1 คือโมเดลการพัฒนาประเทศไทยภาคการเกษตร พอมา 2.0 ก็เน้นอุตสาหกรรมเบา แต่พอมา 3.0 ก็เน้นอุตสาหกรรมหนัก นั่นเป็นเรื่องของอดีตแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 1-11 ที่เริ่มตั้งแต่ปี 2504 55 ปีแล้วนะ เข้าสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 แล้วนะ อีก 20 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะต้องพัฒนาประเทศด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้า ให้มีรายได้สู่ประเทศเพิ่มขึ้นครับ เห็นไหมล่ะ ช่วงนี้มีการอบรมให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับการสร้างมูลค่าสินค้าออนไลน์ต่างๆ การทำบรรจุภัณฑ์ให้สวยงาม โน่นต้องวางขายที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ไงล่ะ Thailand Model เวอร์ชั่น 4.0 ประชารัฐและนวัตกรรมใหม่ เข้าใจหรือยังล่ะครับ ท่านพลเอกสิริชัย ดิษฐกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่า ภาระการพัฒนาคนให้เข้ากับงาน จึงเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของกระทรวงแรงงาน
ที่ผมได้เน้นย้ำกับข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อีก3จังหวัดนะครับก็คือในเรื่องของ การเตรียมคนนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ 4.0 ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ห่วงนี้ที่แน่ ในอีก 20 ปีข้างหน้าของกระทรวงแรงงาน งานเงินจะเป็นอย่างไร ต้องพัฒนาคนให้พร้อมผ่านกระบวนการประชารัฐและนวัตกรรมใหม่ Thailand Model 4.0 ครับ กระทรวงแรงงานมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการเพียงหมื่นกว่าคนหน่อยๆ คุมแรงงานในประเทศและต่างประเทศ 50-60 ล้านคนชนะ หน่วยงานของท่านเตรียมพร้อมเข้าสู่ Thailand Model เวอร์ชั่น 4.0 หรือยังล่ะครับ มุ่งมั่น มั่นใจ จริงใจ ป๋าแหง็ม ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ เจ้านาย ปูนปูน
4.0 นี่ก็คือการใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมนั้นเข้ามานะครับเราต้องเร่งพัฒนาแล้วก็ตามโลกให้ทันเพื่อจะได้ทำให้ธุรกิจของเรานั้นก้าวหน้าไป